นะคะเราก็กำลังจะไปโลตัสกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางกัน สวยไหมคะ ก็เป็นบรรยากาศของบ้านดงแสนสุขนะคะของเราเองนะคะ ดูวิวนะคะสองข้างทาง นะคะ ก็จะมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าป่านะคะ แดดยามเย็นก็สวยด้านนี้จะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะ ทางด้านซ้ายของเรานะคะ เป็นโรงเรียนนานาชาตินี่นะคะ ก็ ถนนหนทางไม่ได้มาหลายปีแล้วไม่รู้ว่าดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปกันอยู่ ดูแดดนะคะ ยามเย็นสวยงามมากเลยนะคะนี่ แดดยามเย็นนะคะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวด้านซ้ายนี่จะเป็นบ้านมหาเศรษฐีนะคะ ดูบ้านมหาเศรษฐีของเราโอ้โห หลังใหญ่มากๆเลยนะคะ พื้นที่เท่าไหร่คะแม่
ไร่กว่า
ไร่กว่า เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางกองบินนะคะก็จะเป็น มุมเขาเรียกว่าแยกโนนหงทองใช่ไหมคะ
ใช่
แยกโนนหงทองอุบลราชธานีดูป้ายเลย
สหกรณ์ออมทรัพย์ ซ้ายมือสหกรณ์ออมทรัพย์
ตรงไปไปยโสอุบลนะคะ ซ้ายเข้าในเมือง ขวาไปตะการพืชผลนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขับเข้าไปในเมืองกันนะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านที่เราอยู่นะคะ ไม่เกิน แปดถึงสิบ โลนะคะ อันนี้เราก็กำลังขับโอ้ดูรถติดยามเย็นนะคะ
ไม่
ยิ่งกว่ากรุงเทพอีก
ไม่ใช่แปด
เห็นไหมคะ
ประมาณห้าโลจากบ้านเราไป
ห้าโลเนาะดูดูรถซิดูรถด้านข้างดิรถติดอย่างกับกรุงเทพเลยยาวเหยียดเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าไปในตัวเมืองนะคะ เราจะไปเส้นทางลัด ที่เรียกว่ากองบิน ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะไปที่ทางลัดกันนะคะ เข้าไปทางบ้านนาเมืองนะคะ เพื่อจะไปโลตัสอุบลราชธานีกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แยกบ้านนาเมืองแล้วนะคะ เรารอไฟแดงสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อเราจะเข้าไปในตัวเมืองกัน ดูแสงแดดยามเย็นที่อุบลราชธานีนะคะ สวยไหมคะ
ลมรถไหลรถไหล
สวยงามนะคะ แดดที่อุบลยามเย็นสวยไหมคะ อุบลราชธานีถือว่าเป็น เมืองเขาเรียกว่าตะวันก่อนใครในเราก็เข้ามาทางเส้นทางลัดนะคะ
ในสยาม
ที่เรียกว่าบ้านตำแยนะคะ อันนี้เราจะตรงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
จะตรงไปเลยนะคะ ก็เป็นเส้นทางลัดที่ไม่ต้องผ่านเข้ากองบินละ เราจะเข้าไปทะลุในตัวเมืองเลย ซึ่งบอกเลยว่าที่บ้านเรามาโลตัสก็ไม่ไกลประมาณห้ากิโลเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็จะมีเส้นทางสัญจรแบบทางจากในเมืองเข้ามาฝั่งด้านหัวสนามบินด้านนี้นะคะ เยอะ เขาก็ใช้ทางสัญจรตรงนี้กันเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวนี้อุบลเจริญมากๆเลยนะคะ ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน อ๋อ ตรงนี้เราก็จะผ่านวัดบ้านตำแยนะคะ โอ้เดี๋ยวนี้มีด้านซ้ายเป็นคอนโดศุภาลัยนะคะ ก็ขึ้นที่นี่ เนี่ยโครงการนะคะ ศุภาลัยเรลิสนะคะ ริช นะคะ เปิดให้จองกันยานี้แล้วดูนะคะ มีคอนโดด้วยนะคะ ตรงนี้ โอ้โห คอนโดติดวัดเลยดูนะคะ วิว วิวสุดยอดนะคะ วิว Temple View นะคะ <laughs> Temple View อ่ะ ยอดมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวพาไปต่อเดี๋ยวไปตัดออกก็ได้
เลี้ยวซอยนี่เด้อ
ไหน
แวบๆ
ไหน ซอย ซอยซ้ายนี่ใช่ไหม
แม่น
อ่ะ เจ้าถือ คลิปเอาไว้ก่อนเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเด้อ ทำไมคลิปมันไม่ไปเนาะมือ มือแม่ มือแม่ไปล็อก ล็อกไอ้นี่แล้ว มือแม่ไปล็อก ล็อกปุ่มน้องแล้ว เดี๋ยวเด้อ นะคะ นี่เราก็จะผ่านเข้าทางบ้านตำแยนะคะ ก็ทางจะเล็กๆนิดนึง แต่คนก็สัญจรกันเยอะเลย นะคะ ตรงนี้สักพักก็จะไปโผล่ ที่โลตัสเลย ตรงนี้จะเป็นรั้วของกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราเลาะมาตามข้างนอก โอ้ย ตรงนี้ มีน้ำขังน้ำแฉะนิดนึงเนาะ โอ้ดูดวงตะวัน ตะวันที่อุบลราชธานีนะคะ สวยงามมากๆเลย งามมาก ตะวันใกล้ตกแล้วนะคะ นี่ก็มีบ้านคนบ้านจัดสรร โอ้ ศุภาลัยก็มีตรงด้านนี้ด้วย เมื่อกี้เป็น ด้านขวา ตรงนี้โครงการศุภาลัยเยอะมากๆเลยนะคะ มาคว้านซื้อตรงนี้หมดเลยนะคะ เราก็จะดู ทางไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ใกล้จะถึงโลตัสแล้วเนาะ ตรงไปอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
แยกนั้นเลี้ยวซ้าย
โอเคค่ะ ซ้ายอย่างเดียวนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะ ผ่านไปทางถนนชยางกูล แล้วก็ลัดเลาะเกาะแก้วเกมมานะคะ ผ่านเขาเรียก ว่าบ้านตำแยมา แล้วก็ผ่านรั้วรอบขอบกองดินมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาโผล่ตรงนาเมืองนะคะ นาเมืองซิตี้ เดี๋ยวเราจะออกทางซ้ายใช่ไหมคะ ออกซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็ฉายให้เห็นวิวหน่อยค่ะ เออ วิวบ้านอุบลนะคะ อุบลตรงนี้จะไม่ใช่ถนนหลักนะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่ถนนหลัก เป็นถนนรองในซอยนะคะ รถก็เยอะนะคะ ที่อุบลเราเนี่ย ถ้าถนนหลักก็จะเป็นสี่เลนนะคะ แต่ไม่แบบนี้จอดรถซื้อของแบบนี้ก็ไม่ควรนะคะ ไม่ควรนะคะ แล้วก็ คนก็มาจอดรถข้างนี้ มันใช้วิ่งสัญจรกันเนาะ ก็ไม่ไม่ควรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนี้อุบลก็เจริญมากๆเลย รถราเยอะ ถนนแคบ อันนี้อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ทางหลักเนาะ ทางนี้เรามาจากบ้านเราไม่นาน ไม่เกินสิบห้านาทีก็ถึงแล้ว ก็อีกสักนิดนึงก็จะใกล้ถึงโลตัสแล้วนะคะ นะคะ เราก็จะออกถนนชยางกูลแล้วนะคะ เราก็จะถึง
เลี้ยวนี่เลี้ยวเข้านี่หนู
โลตัสแล้วนะคะ โลตัส นี่นะคะ เราก็ได้ถึงโลตัสอุบลราชธานีแล้วนะคะ อันนี้เป็นทางออกนะคะแม่
นี่ทางขวานี่เออนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ เอาชูเข้าไปหน่อยค่ะ เอาถึงอุบลราชธานีแล้วนะคะ โลตัสอุบลบ้านเรานะคะ ก็หลักๆคนก็ชอบมาใช้บริการที่นี่กันเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจอดรถในคอกนี้เนาะ ด้านหน้านี้นะคะ
นู่นข้างหน้า
อ่ะ ข้างหน้าก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ได้หมด ไปข้างหน้าเหรอคะ
เลี้ยวซ้าย
อ่ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมันเป็นทางวันเวนะคะคุณแม่ ไม่ได้นะคะ เลี้ยวไม่ถูกนะคะ
อืมมัน
คุณแม่พานี้เราก็กำลังหาที่จอดนะคะอ่า
นี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลี้ยว
อืมกว้างนี้
ห้ามเลี้ยวซ้ายเขาบอก
ได
ต้อง
้
ไม่ได้ค่ะ ลูกศรค่ะแม่ขาเนี่ย
นี่มันก็เลี้ยวแล้ว
ลูกศรค่ะ ลูกศรเนี่ยค่ะ
อ๋อซอยนี้เลี้ยวได้
เออ ลูกศรค่ะ ต้องวิ่งตามลูกศรไม่ใช่บอกว่าเลี้ยวได้ค่ะ ดูตามลูกศรวิ่งทางไหน เราก็ไปทางนั้นนะคะ อืม ลูกศรอยู่ทางไหนก็ไปทางนั้น มันเป็นทางวนลูปแบบนี้ ไม่ใช่สวนกันไปสวนกันมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าจอดใกล้ๆประตูทางเข้านะคะ อ่า เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แล้วกัน
อืมกว้างเลี้ยวขวามือซ้ายมือ
ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราถอยเข้าตรงนี้เลย
นี่เข้านี่ก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราถอยเข้าตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จอดรถเรียบร้อยนะคะ โลตัสอุบลราชธานีแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้วันแม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเห็น Sompied ใช้ไม้เท้านะคะ ไม้เท้าในการเดินมาเที่ยวห้าง ก็ไม่ได้ใช้เท้าเดินนะคะ มีพี่ชายเป็นคนเข็นรถเข็นนะคะ ของผู้สูงอายุให้นั่งนะคะ ในการช้อปปิ้งวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เดินนะคะ ก็ให้ทางพี่ช่วยเข็นไปตามช็อปต่างๆนะคะ วันนี้นะคะที่ได้พาแม่มานะคะ ก็ใกล้วันแม่แล้วนะคะ ก็พาคุณแม่มาเดินช้อปปิ้งนะคะ ซื้อทั้งของกินของใช้ของส่วนตัวต่างๆนะคะ พาแม่มา relax ดูสินค้าต่างๆด้วยนะคะ ก็จะพามาอย่างนี้เป็นประจำเมื่อได้กลับมาที่บ้านนะคะ ก็พาคุณแม่มาเดินช้อปปิ้งค่ะ
ถ้าเรามาโลตัสก็ได้ของกินของใช้หลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชำระเงินแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังคิดเงินนะคะ แต่ละรายการลงตะกร้าทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คดูของนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ของกินของใช้มากมายเลยนะคะ ได้เก้าอี้ไปอาบน้ำด้วยค่ะ เราได้ของครบแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะ ก่อนกลับก็แวะถ่ายรูปกับแม่สักหน่อยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Sompied ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ